สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาริยาสูงห้างว่า นักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สรุปกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ขอเชิญหัวหน้าราชการต่างๆ ติดตามรับชมค่ะ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรการกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยการปรับเป็นหลักสูตรสถานศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ในระดับชั้น อนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ใช้ภาษามือไทยในการติดต่อสื่อสาร หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Sign Language นอกจากนี้ การพัฒนาแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบสองภาษาสำหรับเด็กหูหนวก ตามแนวทางการจัดการศึกษาของวอลดอร์ฟ นั่นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งให้ความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กับวิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดล เริ่มสอนนำร่อง ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล และชั้นประถมศึกษา โดยนำเอารูปแบบการศึกษาแบบวอลดอร์ฟ ของนักปรัชญาชาวฮังการี ที่เน้นการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัย และให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม และบรรยากาศในการเรียนรู้ คือการสอนโดยการพัฒนาทั้งด้านร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน อย่างสมดุล โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สร้างแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนและบุคคลภายนอก เข้ามาศึกษาดูงาน ดังจะเห็นได้จากการที่โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาชีพการเลี้ยงไส้เดือน เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั้น โรงเรียนได้นำไส้เดือนสายพันธุ์แอฟริกา ชุดทดลองเลี้ยง ด้วยการปล่อยไส้เดือนจำนวน สองร้อย ตัว ซึ่งนำมาจากเทศบาลอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ และขณะนี้นักเรียนในโครงการสามารถเก็บมูลไส้เดือน น้ำหมักชีวภาพได้แล้วนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์จากมูลไส้เดือน จำหน่ายกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทค่ะอาชีพการเพาะเห็ดนางฟ้า ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่นักเรียนให้ความสนใจค่อนข้างมาก เนื่องจากพวกเราได้ทักษะการเรียนรู้แบบครบวงจรทุกกระบวนการ ตั้งแต่การทำก้อนเชื้อเห็ด การบ่มก้อนเชื้อ การทำให้เกิดดอก และวิธีการเก็บเห็ดนางฟ้า พวกเราสามารถนำไปขยายผลต่อบุคคลในครอบครัว ก้อนเชื้อเห็ดก้อนละ สิบ บาท ส่วนดอกเห็ดเราขายในกิโลกรัมละ หกสิบ บาทค่ะ พวกเรายังมีกิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว รวมไปถึงการปลูกต้นฟักข้าว ต้นเสาวรส ซึ่งจัดเป็นซุ้มอุโมงค์ที่สวยงาม ร่มรื่น เหมาะสำหรับการเป็นแหล่งเรียนรู้ โอกาสนี้พวกเราขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาแวะเวียนมาให้กำลังใจพวกเราอยู่เสมอ และในเดือนนี้เรามีโอกาสได้ต้อนรับท่านพลตำรวจตรีกาญจนพจน์ชัยสิริชาญพนา ผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคสาม นครราชสีมา พร้อมคณะ ซึ่งท่านมาให้กำลังใจพวกเราทุกๆปีค่ะ และครอบครัวของคุณสาวิตรีแซนเดอร์ ก็มาให้กำลังใจพวกเราเช่นกัน นอกจากนี้พวกเราขอขอบพระคุณ หน่วยงานราชการต่างๆ ที่ให้การสนับสนุน โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ด้วยดีเสมอมา ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ